สบายดีพี่นนอะสวัสดียามเช้า,ชานะฮะทุกคนมีอีกวยปอนี่มีอีกสวยแล้วนดำๆอยูอ่เนาะวันนี้วันดีใช่ไหมทุกคนวันรวย อีแม่ลูกมีเรื่องซิบอกอสิฟังมือนี้วันรวยนะแม่เอ๋ยวันสีวันทีหลายคนสีเดเป็ดเศรษฐีมันล้านสีแบบแบบเห็นหัวกับบัวบอ,บอ,อาแม่คือแปปปุ่บที่แม่คือเป็นองร

ออกจากบ้านลุมลมคุมเงินคุมคามอัสีบรมจังได้แม่นี่นะนี่สีว่าในสถานีนี่นี่นี่ม่อว่านนี่ัระบารสมเด็จมระนองพระนระสรงเขาแม่้องเพนบาอะไร อันนี้จากพี่สาวทางเกาหลีเนาะพี่สุริพรเพิ่อนเพิ่นเนินถากมาบ่อยเนาะแล้วก็โทรมาบ่อติดเพราะ,ะเขาปิดเน็ตเด้ส่วนมากเนาะเวลาเขาแบบเขาไม่เขาไม่ได้ปเปิดเน็ตไว้ตลอดดอกแม่เขาคืออีแม่นะอีแม่เราเปิดไว้ตลอดอ,อีแม่นะแม่ยเรเปิดตลอดยามนอนครับบอนด์ดับออก แม่ก็พี่เอื้อยเปิดเน็ตไว้ตลอดแต่เท่าน่ะเอาสิเปิดไว้แต่บางช่วงเวลาเขาเล่นเขาก็เปิดเวลานั้นเัาก็ปิดไหวเวลานั้นเัาก็ปิดไว้พี่น้องเลยแล้ววานนี้เขาก็เลยโทรกลับไปถูกกับปลากรวเบี่ยวกันพอดีวันเกิดพี่พี่สิทำบุญพี่สิทำบุญพี่สิฝากเงินไปอยังน้อบวันนี้ ส่งเลขียญเป็นซีมาให้พี่แน่เฮ้บุญยังก็ได้เขาก็เลยหนึกบอกเขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวฐานทามทีมงานก็เด้อครัว่าเป็นเศษยังดีอืมก็ซื้อห้องในร้านเท่าไหร่อย่คนว่าเปินฝากมาหนักหกพันสามพี่น้องเอ้ยหกพันสามร้อยนะฮะแล้วไออีเมซ้อนนหนึ่งว่าสัสอ้ีแม่ขอบคุณหลายๆเด้อลูกสาวไอแมเอ้ย ว่าัวนางแม่เงาช้อนกระดาษากมีกระตือลูกแล้วอดมือเงาช้อนเื้อช้อะตืมนเนืนอไรสบัดกระดาษไรขนุนเนื้อหมอนุ้งลูกหมอนุ้งมาได้เงินแม่มาได้เงินแม่เอาแม่ก็ขอให้ลูกสาวอันสวยวันสวยคืนแม่ขอให้ลูกสาวนั่นรวยรู้ให้ขึ้นตัวเก่าเด้อเนี่แล้วจกมาหายกระบาดขาดหัวพันจกมาปันหมอยขาดหัวละก็หนังในบ้านมีแต่เงินแต่ทองเด้อลูกสาวก็ได้ซาดถูก ให้ม go so mm ันคงทะนงแก่นให้ลุกขึ้นกัวกาวลุ้ยขึ้นกัวกาวได้สักโทษมากหรอกว่างสายไประการฝากเพื่อนมาไมาถวบกันลายควมมาถวบงานเนาะมาถวบงานโอ้ยเพิ่นเพิ่นหายมาตลอดโดยเพิ่นส่งเสริมไม่เลยเนาะวางวางง่ายมากนะเพิ่นเป็นจะผ่านยังไงที่เป็นจะผ่านมั่งก็ต้องจะมั่งเลยนะไอ้ตีมมาพี่ แม่เมื่อวานข้าพุ่นบ่หมอข้าพุ่นแมาป้องกันอีกผู้หนึ่งผู้ใดยังนงบ้างนี่เพื่อนแะไรเจ้ามากลืมใชเป็นลงคานอ่าเพิ่นเพิ่นเป็นจะภาพอ่าโอ้เพิ่นซอยมาลายเคสนะเฮ้ยเมื่อวานนี่เพิ่นวันเกิดเพิ่นแม่ไว้พรวันเกิดเพิ่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิไว้พร้อมก่อนพี่ขอพี่สุขภาพแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอยจนขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอะไรกาขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับพี่มื่อวานเนี่เนาะแต่หาพัน,นี่เป็นไห้ซื่อคล้องในร้านนี้เป็นว่าซื้อค้องในร้านนี่ปปเลยสปเหตุงานเข้ากระนึกบอกแมก่แต่เราเห็นอยู่เท็ดนึงเดี๋ยวนี้พอดีพอบข้แบคเสียน่อยแมปู่น,น,น,น้องแคทฮานดี้พี่นอ้อง อ๋อขาเหลาไทยที่มันมาเห็ดงานขี่าดีนะโงดโงด์อดเลอผอมไก่น้อยเด่นตาอกเลแนบิร์ดลูกไส้ของเปิดุเซียนอะไรมาเห็ดไทยเป็นอะไยังแันอะไรอะไรแบนเบิร์ดสร้างเข้าอะไรที่มันมาเห็ดยังไทยเข้าของเงินกวดตันเบร์นี่น่ะัเสยอะไรผอมันเสียจะลงมานี้แล้วเขาก็สิไปทุระเข้าก็สิจับมาสิท่านท่านอย่างหูนี้ท่านนี่เนาะคาณบายไม่เนาะต้องท่านเนาะ สางกระจกหนช่2งมุ้งสามมุ่งขุดทัานทำมา,มา <c oughs> เขาก็เลยคิดว่าเออเงือนหาพัน,นี่สิซอยในงานแจกบ้านเนาะงานแจกผอาใครบ้านเนาะแต่กัานี่เป็นงานแจกนี่เป็นงานชกอะไรแต่ว่าแม่ใน,นส่วนตรงนี้กับขาบอดิเสเนอร์ฮาดิมเมกเมกขาบอิสเนอร์ห้องคอให้บบหหวัสิซอยเขาก็เลยแบบเขาสิเสนอเข้าไปบวมหัดโอ้อ กระจังได้หรือว่าเอาเก็บไว้ก่อนบอพี่น้องแล้วเห็นจังได้พี่น้องเขาถามเนี่ยเขาเมนมากพี่น้องเอ้ยให้ไปซอยงานแจกผอบบอค่ายบอซื้อของในห้างบอไปซอยหรือจังได้ถ้าก็ขีดให้แต่บอดเดี่ยวเขาแรกกันสีซอยกันซอยผอบงานงานแจกซักบอ กินอาหารนั่งอันนั่นนี่อันนี้แต่ว่าในส่วนตรงนี้นะพี่เพื่อนว่าแล้วแต่เพื่อนว่าเพื่อนก็บได้ระบุมาดอกว่าจะเป็นอยังอะไรแบบนี้ทำบุญแล้วเขาก็เลยมาถามอ่าพี่ถามน้องถามเอฟซีเนาะว่าเออมีอะไรกระโดดเนาะซอยงานแจกเอาเข่าผอบ่าวให้ดีบอพี่น้อง ขอบาคายก็เป็นพี่น้องอีเมลนะร้านเคยเพิ่นเป็น้านเคย้านเคยอมของเพื่อนร้านซาวบอดมคนอื่นคนไกลกก็ล้านซาวมีไงซ้อน่นนับนับนับยังก็ไม่เงข่ากทิกันหมดกอแมะนะก็เป็นหลสซาวเป็นรสซาวของขาวกระบอกอื่นลูกลาหลานห้าน้านเอิใส่แซลัสา ประนันวันไหวหมู่บ้านเลยลูกหลานเบื่อชดชวดใส่บวชบึ้ดบึดบาทบึดเมืองเลยว่าเมนเบึดอะไรพี่น้องคอมเมนต์มาบอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าเงินหาพลานี่ครับครเห็นได้ดายแล้วเขาจะไปสื่อกระท่อมกินบ่แม่อันนึงคุณพี่คุณพี่ฝากมากคุณพี่ก็ได้บุญนะพี่เออไปให้ให้ทีมงานไปสื่อกระท่อมต้มน้ำกระท่อมกินกินแบบหัวแท้หัวแท้ก็เลยแบบเออแม่ กินจนลาบบ่ตื่นเลยก็มีฮะนะถ้าว่าไปซื้อกระทมจะพาดึงมันก็ถือแก้มใหญ่ช้อนแล้วล่ะแล้วมีใหญ่ช้อนเปิดมันกำลังกะทมลีบบเวทเดียวเรื่องปกติพี่น้องเลยอันนี้เขาเมนต์บอกเรื่องพี่น้องว่าดีบอลทำไปสอยงานเสร็จเนะซอยงานเป็นอย่างเต้ามันเองกับมันกับบริวารฮะเด็กเขากับบอท่านกับบอท่าน เท่าทั้งการนี่แแล้วครับบุตรน่อยเขากับอาสิบอก้าอะไรแม่วี้เขาหักเขาาดเขขาีดเาขาดหากเขาาดีดแต่ว่าเข้าเข้าเขาเข้าอสิสิเเนอไปสอยมากัสิบคือบ้าแม่โอ้ลานอีเมดีแล้วใครย่อมือชุดสอกไปแล้วอีบแมลอันนี้เสียงหนึ่งเลยนะพี่น้องเนะจากอีแม่มระสิหาอ่านคอมเมนต์เขาสิหาอ่านคอมเมนต์ว่า มีหลายเสียงเาไมาะเนาะบัวเป็นตตัวคำฮาเขามีผู้ไปยอมใจและอีแอบไปข้าบูกัขาสิแปะใแม่นเขากับบัว่านีววาสวดสวดแต่เขากับมีดอแต่ที่เขาก็บหานเนาะบอกว่าบตีป็นตีโตแดเขากับบัด้มีดอแม่เนาะดีใจและอึ่งแล้วกับบัด้มีดอนายดองเท่าครับเป็นดองความเจดาพี่้องเป็นดองกันขาดขคลื่อนเคล่นโบขาดเคลื่อนวางหันผลุกใส้ใต้ ตลอดปี้ำมันทั้งทบตีหอดเลยนะหอดบ่ลูกชายตายในช่วงเดือนเมษาตายรายเดียวมีหไงมั่งไงรายก็มีหมั่งตายก็มีหไงมั่งน้อยหนึ่งเดือนเดียวกันนั้นก็คือว่าวันที่นี่คือจังหวัดแรกสงการแล้วกับวันที่สองสสามสี่จังหวัดสี่หัวไรเรียก็มีหไงมั่งนึ่งเดือนเดียวกันมันแบบมันตายออกมาลูกกวายุย่ามนาบ่๋มเหม็นบ่มีหไงมั่งในตายมือลาบเกี่ยวข่าวไยเน้อ เกี่ยวของเกา่ยมอเนาะเนียนเกี่ยวขาอ้วเกี่ยวขาเกี่ยวกระส่วนน่าจะดำหน้าเกี่ยวเกี่ยวเดาจอดลงเขาจอดลงนี่แหละแม่ย่างตายอะไรพี่น้องแม่ย่างซอนในน้ำคลองญาติโดยทางอันมกไข่เนาะยีแม่ซองแล้วเสียงเสียงหนึ่งและเสียงเขาสิยเบิ่งหลายเสียงเป็นจังไรอยากไปสวยเขาเลยน้องก็นี่ดีน้ำยูถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าบ่มีทางไหนกับ ถ้าเกิดว่าบ่มีทั้งในกัเฮาก็สิเก็บใบสักก่อนจังว่ากันอีกทีหนึงว่าถ้าถ้าเกิดว่าบ่มีแท้ๆอีแม่แม่แนม่ถ้าเกิดบ่มีแท้ๆกับต้มน้ำกระท่อมแม่โด้วยว่าเล่นว่าเล่นว่ากระเล่นเด้อพี่น้องพอวันมัวนพอวันม่วนพอวันม่วน ถ้าเกิดว่าขาอยากแนะนำกระท่อมให้เราขาศิขอน้ำแจกคุณพี่คนสวยเราคุณพี่คนสวยขอน <ui> ้ากระท่อมหน่อยขอน้ากระท่อมหน่อยสองชุดบ่อนแน่นอนเปิดฝามาทำบุญพี่วันเกิดของพี่ก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยพี่เด้อขอมีความสุขมากๆครับเดี๋ยวผมจะไปทำธุระกับแม่สอนก่อน้องจะไปทำธุระนิวิอัคกามาก็จะทีระวังเงินดีงานจบต่องานจบต่อพี่หน่อย หาผ่นพี่น้องหาผ่นนี่มาผิดประแดบแป้งนวดหนวดเกือบแล้วงานไปได้แล้วงานไหมเอ้ยนี่แล่งอยู่แล้วงานมาผิดประแดบแป้งนวดในอาหานนี่แม่นการแล่แต่ว่าครับมาแน่ได้เถอะแบบว่านี่แบบว่าผู้ชายใจดีหรือว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยอาหารการกินเนาะแหม่มือแจกน้อวันจันทร์วันจันทร์ไหมเมือวานที่เช้าวันจันทร์ไหมเมื่อวานเมื่อวาน วันจันทร์มืออนี้นะวันวันพระหัทมืออนี้นะวันพระหัทที่หกวันจันทร์วันที่ยี่สิบนี้จะแจกข <16, S 2> ้าวชาวแล้วเถื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเผลอยากเป็นเจ้าภาพลงทานข้าวปุ่น 16, หนุนนี่นั่นไอตอไอตไอสติมเลสนา หาน่าขอปวัวกับเบิงในคลิขนดองมิอันซองมินนีอะไรพี่น้องไปก่อนขอบคุณพี่ลายๆด้วยครับด้วที่หาอีเมซอนขอบคุณรายายดีใจยุแม่ดีใจแห้งบดเคยอันวาดีใจแห้งจะไปแทงไฮโลบดแม่โบแม่กันตัวนี้แม่กัจะบดไปแท่งล้ว แทงเลนพอมันหมวนอะไรบ่ได <world> ้แบใส่เต็มสตรีมแบอได้ใส่เต็มแม็กซ์พานกีกับบอรหลายดอกพอมันท้ายน้ามัเป็นโตนะเดินทางทันนะอย่างอยู่ดีีแห้งเ้อผูออยู่กัได้เป็นหางมีเป็นดีัวเก่าร่ำรวยร่ำรวยพอถูกเว้เบิดถูกผู้ทุกคนเดพี่น้องเดอม้อนี้เด้อ